นี่เหรอ เหรอ I wanna be popular. มานี่เหรอ มานี่เหรอ ไปก้า ไปก้ามานี่เร็วก้า ก้ามาหาป๊าเลยลงมา ไปก้ามาหาป๊าเร็วพี่วันนี้ครับ ไปก้ามาหาป๊าเร็วมา ไปก้ามานี่มา เมื่อไหร่จะสอนเต้นอะไรสอนไปแล้วเหรอพี่มิกโห ก้ามา ว้าวว้าวพี่กู๊ดฟังเพลงผมยัง พี่กู๊ดให้ high note เพลงผมสบาย พี่กู๊ดบอกโห easy มากๆบอกคนอื่นเขาไปเลยพี่กู๊ด อืม ครับ ทุกคนครับฝากเพลงใหม่ผมด้วยนะครับ Hello Don't forget to listen my new song นะครับ อืม Saudi Arabia. So don't forget to tell your Saudi Arabia friends to watch my new song. Okay? I'm watching your M V. So good. Thank you so much. Glad to hear that. Why? Why, why, why? เจอที่พี่เชียงเจอพี่เชียงใหม่ขอบคุณนะครับ ฝากบอกเพื่อนๆพี่น้องๆที่เชียงใหม่ด้วยนะ อืมมีเพลงใหม่มั้ง น่ารักจังเลยลูกเอ๊ะนั่นไง บอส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  เห็นฟันกูพอ Trey If you want to know that, so go to see my M V. If one million view, I will tell you where it's upload. Thank you so much. อืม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  ข้าวฮุกติดหูมากขอบคุณครับ I miss bus cut. Oh, I love this cut. พี่อูคิดถึงกัมพูชาไหมคิดถึงครับ Have you watched my new song? ดู เอ็ม วี แล้วขอบคุณครับ อยู่กับใครอะอยู่กับบอสครับ พนักงานของผมเองครับ และเขากำลังจะกลับบ้านแล้ว และบอสก็ วันนี้เป็นไงครับ ได้ทำประกัน
ประกันชั้นหนึ่ง
ดูไปสามสิบรอบแล้ว I already watch นะ thank you so much นะครับ โอเค I go ละ บ๊ายบาย晚上好晚上好นัดประชุมกับร่างกายได้เลยนะครับ มีซ้อมดึงนะไปละไปละ แค่มาอยากจะบอกว่า ลืมฟังเพลง บาย